สวัสดีครับ ผม BankTJ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องฟิล์มที่ตอนนี้ฮิตหนักมากนะครับ นั่นก็คือกล้องฟิล์มแบบ Half Frame Kodak Ektar H35 ตัวนี้นะครับสำหรับสเปคของกล้อง Kodak Ektar H35 ตัด
อยู่สุพรรณอีกรอบอย่างเงี้ย
สำหรับสเปคกล้องตัวนี้นะครับก็มีค่า Speed Shutter นะครับอยู่ที่1ต่อ100 วินาทีนะครับแล้วก็ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 9.5 นะครับทั้ง2ค่านี้จะถูก fix ไว้เลยนะครับระยะเลนส์นะครับอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรนะก็ให้ภาพที่ค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่าตัวชิ้นเลนส์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่ทำมาจากพลาสติกนะมีแฟลชนะครับแล้วก็ระยะโฟกัสของเขานะนี่ก็แนะนำนะครับคือเวลาที่เราถ่ายนะครับได้ชัดได้ใกล้ที่สุดก็คือ 1.5 เมตรนะครับหลังจาก 1.5 เมตรไกลออกไปเนี่ยคือชัดทั้งภาพแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ถ่ายใกล้กว่าระยะ 1.5 แบบถ่ายดอกไม้ถ่าย macro ถ่ายคนแบบเต็มหน้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ชัดนะครับก็คือแนะนำให้ถ่ายระยะที่ 1.5 เมตรขึ้นไปนะครับ